นะเมื่อวันนี้ยังอยู่กับหนังสือเล่มเดียวคือเรื่องนี้นะคะ One Small Step นะ Can Change Your Life เนาะทำเล็กๆทีละน้อยค่อยๆทำทีละนิด ก็ มีมีตอนหนึ่งที่ที่ที่พี่ธัญชอบนะคะเนาะก็วันนี้ก็คืออยากจะมาแบ่งปันเรื่องของเอ่อหัวข้อที่ที่เขาทำก็คือ เอ่อการจัดระเบียบจิตใจนะ คือจริงๆอันเนี้ยมันก็ คนเขียนค่ะเขาเขียนว่าการจัดระเบียบจิตใจแต่จริงๆเนี่ยในแง่ของเอ่อ เราอาจจะเคยได้ยินเนาะที่เขาพูดกันเรื่องของการจินตภาพนะคะหรือว่าการคิดภาพนะคะ ก็อันนี้ค่ะ เขาอะยกตัวอย่างเรื่องของไมเคิลเฟลป์รู้จักไมเคิลเฟลป์ไหมคะ นักกีฬาว่ายน้ำของเอ่ออเมริกาที่ที่ที่โด่งดังเนาะ ก็จริงๆคนเนี้ยคือตอนที่เขาดังเนี่ย เขาทำเหรียญทองให้อเมริกาแบบคือทุก น่าจะเป็นโอลิมปิกที่ปักกิ่ง คือทุก ทุกการแข่งขันที่เขาลงอ่ะ เขา เขาได้เหรียญทองหมดเลยพี่ธันเคยดูอ่า เป็นคล้ายๆวิดีโอ อ่า ชีวิตในการซ้อมของเขาเนาะ ก็คือวันหนึ่งอะค่ะเขา เขา ตื่นเช้ามาเนี่ยเขาจะมีหน้าที่เลยคือ เขาต้องไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปซ้อมว่ายน้ำเขาจะอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเลยนะคะเนาะ ทีเนี้ย อันเนี้ยที่เขาเขายกตัวอย่างเรื่องของการจินตภาพก็คือ ก่อนก่อนที่เขาจะได้เหรียญทองที่เป็น เหรียญเหรียญทองโอลิมปิกเยอะๆค่ะ โค้ชเขาว่าให้เขาซ้อมโดยที่ก่อนที่เขาจะลงสระว่ายน้ำ ทุกวันนะคะเนาะเขาจะต้อง นอนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรสร้างภาพ สร้างภาพทำทุกวันเลยนะคะว่าเขาเนี่ยว่ายน้ำ ว่ายยังไงแล้วก็ ความรู้สึก จนไปถึงสระว่ายน้ำไอ้จนไปถึงตอนกระโดดลง ตอนว่ายตอนถึงเส้นชัยตอนที่เขา เอ่อ เขาถึงเส้นชัยแล้วเขาได้ชัยชนะ เขาทำอย่างเงี้ยก่อนซ้อมทุกวันทำทุกวันทุกวันนะคะเนาะจนมีครั้งหนึ่งที่ที่ที่เขามีปัญหานะคะตอนว่ายน้ำก็คือ ปกตินักว่ายน้ำเนี่ยเขาจะใส่แว่นตาแล้วก็ว่ายแล้วก็มองมันจะมองเห็นเนาะ ทีนี้มีครั้งหนึ่งที่มันเกิดว่า น้ำนะเข้าตา พอน้ำเข้าตาเขา เขาก็มองไม่เห็น แต่ด้วยความที่เขานะฝึก ฝึกคิดภาพอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ว่ายตามที่เขาฝึกคิดภาพสิ่งที่เขามองไม่เห็น จนเขาไปถึงเส้นชัย ปรากฏว่าตอนที่เขาถึงเส้นชัยอะค่ะ เขาก็ได้ที่หนึ่งด้วย เนาะ อันนี้จะ จะให้ จะให้เห็นเลยนะคะว่า เรื่องของการที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ การคิดสร้างภาพนะคะ ทีเนี้ย ในนี้เขาใช้คำว่าการจัดระเบียบจิตใจนะคะ ก็จะมีสิบข้อด้วยกันนะคะ ที่ อ่า ที่เขา เขา เขา เขาบอกมานะคะ เนาะ ซึ่งจริงๆเนี่ยการทำอ่ะ มันก็ เราไม่จำเป็นต้องทำเยอะนะคะ เราทำแค่แบบ วันละหนึ่งนาทีก็ได้ สามสิบวินาทีก็ได้ เอา เอา เอาแบบง่ายสุดเลยก็ สามสิบ วินาทีนะคะ เนาะ ก็ทีเนี้ย วิธีการทำอะค่ะ เขาอะก็จะมีสิบข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ เขาให้ อ๋อ สวัสดีค่ะลีจู วันนี้พี่มาเช้า นะคะ ก็กำลังคุยกันเรื่องของวิธีการจัดระเบียบจิตใจเนาะ พอดี <laughs> ค่ะ พี่ออกไปธุระข้างนอก พี่ก็จะรีบมารีบไปนะ เนาะ ทีเนี้ยก็คือกำลังให้วิธีว่า วิธีการจัดระเบียบจิตใจอ่ะ มีสิบข้อในหนังสือเล่มนี้นะคะ เนาะ ก็ เดี๋ยวนะคะ ก็คือเขาให้ฝึกนะคะ เนาะ ก็อันที่หนึ่งก็คือ ให้ลองเลือกมาสักเรื่องหนึ่งนะคะ ว่า อ่า ให้แยกแยะสิ่งที่คุณกลัวที่จะทำ ลองเลือกมาสักเรื่องหนึ่ง อย่างเช่น กลัวที่จะออกกำลังกาย คือตั้ง ตั้งใจจะออกกำลังกายละ ไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกมาว่า อ่ะ เลือกเรื่องอันที่หนึ่งเลย ก็คือไปเลือกเรื่องมา สมมติเราบอกว่าเราอยากออกกำลังกายแต่เราไม่ออกสักที เราก็เลือกมาเรื่องของการออกกำลังกาย ข้อสอง เขาก็บอกว่าให้ ตัดสินใจว่าเราจะใช้เวลากี่วินาทีในการคิด ในการจัดระเบียบจิตใจให้เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย นะคะ เนาะ สมมติเราบอกว่าเราเรื่องการออกกำลังกายนี่แหละ แล้วเราจะให้สามสิบวินาที เนาะ ไม่เยอะเนาะ สามสิบวินาทียังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะ เนาะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าพอเราพร้อมแล้ว ให้นั่งหรือนอนในจุดที่แบบสบายพร้อมกับหลับตา นะคะ เลือกละว่าฉันจะออก สิ่งที่กลัวคือไม่ออกกำลังกายสักทีนะคะ อยากจะออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายสักทีเลือกละเนาะ อันที่สามคือให้หาที่ ที่นั่ง หรือนอนที่สบายเงียบๆนะคะ เนาะ แล้วก็พร้อมที่เราจะหลับตาได้นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าข้อที่สี่เนาะ ให้นึกภาพนะคะ ว่า นึกภาพว่าตอนที่ ที่ที่เราออกกำลังกายนี่คือเรื่องที่เราเลือกเนาะว่าตอนที่เราออกกำลังกายอ่ะมันเป็นยังไงนะ มองเห็นอะไรบ้างตอนที่เราออกกำลังกายอย่างเช่นเราบอกว่าเราออกไปวิ่งเราก็ต้องนึกภาพว่าเราจะวิ่ง จากตรงนี้ หน้าบ้านเราไปถึงหน้าหมู่บ้านนะถ้าอย่างพี่ธัญพี่ธัญก็ต้องไปจินตนาจินตภาพว่าอ๋อจินตนาการว่า อืมจะเดินสายพานเนาะแล้วสิ่งที่เห็นคืออะไร ตัวเลขมันค่อยๆขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหลักกิโลอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เดินเดินได้สองกิโลละนะคะเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นน่ะข้อที่ห้านะคะ เขาให้ให้ขยายตอนที่เราจินตนาการน่ะให้ขยายว่าเรา เสียงกลิ่นรสเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะเรา เรารู้สึกยังไงเราเสียงที่เราได้ยินคือเราจะได้ยินเสียงอะไรหรือว่าภาพที่เราจะเห็นคืออะไร ถ้าเราบอกว่าเราออกกำลังกายออกไปเดินทุกวันเราก็จะต้องจินตนาอ๋อ เราก็จะได้อากาศบริสุทธิ์อย่างเงี้ยตอนเช้าหกโมงเจ็ดโมงนะคะ แล้วก็ ขั้นถัดไปคือขั้นที่หก ก็ไม่ต้องขยับตัวไม่ต้องอะไรนะคะให้ ให้นึกว่าคุณกำลังคือให้นึกว่ากำลังทำกิจกรรมนั้นอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเราไปออกกำลังกายตอนเช้าเราก็นอนนึกว่าเรากำลังเดินออกกำลังกายอยู่ แล้วก็ ข้อถัดไปคือข้อเจ็ดก็คือให้นึกภาพว่า สิ่งที่เราเราเจอค่ะสิ่งตอบรับจากคนที่ที่เขา สิ่งตอบรับรอบตัวอย่างเช่นถ้าเราเดินเนี่ยเราก็จะเจอใครบ้างจะมีใครยิ้มให้เราจะจะเราจะไปเดินเจอใครแต่ถ้าเกิดแบบเราอยู่คนเดียวในบ้านสมมุติว่าเราออกกำลังกายบนลู่วิ่งเราก็เป็นจินตภาพว่าอ๋อตอนที่เราระหว่างเดินเนี่ยเราจะมีอะไรเราจะเปิด ทีวีดูไหมเราจะเปิดฟัง ใครพูดไหมเราจะเปิดฟังเพลงไหมเราจะฝึกร้องเพลงไหมอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็คืออันนี้ก็คือทำทำสามสิบวินาที แล้วก็ ข้อที่แปดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราสามารถเนี่ยทำมันจนกลายเป็นนิสัยอ่ะ มันจะ คือให้ทำทุกวันเนาะสามสิบวิทำสามสิบวิเนี้ยตั้งเวลาเลยค่ะพอเราทำจนเป็นนิสัยอะทุกวันทุกวันมันจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันก็สนุกดีนะมันจะกลายเป็นแบบว่าเหมือนเรากินข้าวเหมือนหรือว่าแบบว่าแปดโมงเช้ามาเราต้องจิบกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่เนี่ยพี่ก็แบบเนี่ย ก็จะติดอย่างเงี้ยกินอเมริกาโน่ทุกวันเลยเนี่ยอเมริกาโน่น้ำส้มเงี้ยค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นธรรมชาติของเรา เราก็จะรู้สึกว่ามันมันสนุก ส่วนข้อที่เก้าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเมื่อเราเริ่มสบายใจกับกิจกรรมนี้แล้วอะค่ะทำบ่อยๆทำบ่อยๆอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เนี้ยแบบเลวร้ายที่สุดที่เราไม่ทำอ่ะมันจะเป็นยังไง นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเรา เราไปเจอเหตุการณ์ร้ายๆประมาณว่าอันเนี้ยถ้าเราไม่ทำเราจะเกิดอะไรขึ้น เนาะ ส่วนข้อสุดท้ายนะ ที่เขาบอกก็คือ เมื่อคุณพร้อมนะคะที่จะปฏิบัติจริงแล้วก็ให้ลงมือทำเลยค่ะ เราก็ไม่จินตภาพแล้วสมมุติเราทำไปสักยี่สิบสามสิบเราอยากวิ่งจริงแล้วเพราะว่าซ้อมซ้อมซ้อมเห็นมาตลอดละเราอยากวิ่งจริงแล้วเราก็ลงมือวิ่งจริง เนี่ยสิบข้อง่ายๆในการจินตภาพซึ่งจริงๆเนี่ยเอาไปใช้ได้หลายอย่างนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ เอ่อการเขาเรียกว่าอะไรเนาะอย่างเช่นเอ่อบางคนบอกว่าไม่ชอบ กลัวการพูดในที่ชุมชนก็อาจจะฝึกวิธีเนี้ย นะคะแล้วก็ก็ลองใช้ดู ทำได้หลายอย่างนะเนาะสิ่งที่เรากลัวสิ่งที่เราไม่กล้านะคะแล้วเราอยากจะปรับปรุงเนาะก็ให้ใช้สิบวิธีนี้นะคะในการจัดระเบียบจิตใจก็เดี๋ยววันนี้พอดีพี่ธัญน่ะมีมีธุระต้องออกไปข้างนอกถ้าไงก็เดี๋ยว พรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะเนาะ หวังว่าทุกคนจะไปฝึกกันนะคะ ลองเลือกสักหนึ่งหัวข้อที่คุณอยากจะปรับปรุงแล้วสร้างจินตภาพ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ